เตรียมตัวให้ดีใกล้เปิดให้ลงทะเบียนผู้สูงอายุรับเงินสูงสุด 1,000 บาทต่อเดือน ใครที่มีคนในครอบครัววัย 60 กลัดต้องรู้เพราะเป็นสิทธิผู้สูงอายุทุกคนจะได้รับเป็นสวัสดิการสำหรับคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยรัฐบาลเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2564 สำหรับคนที่ปีนี้มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์และกลุ่มตกหล่นที่ไม่เคยได้รับเบี้ยมาก่อนรวมถึงผู้ที่เคยได้รับเบี้ยอยู่แล้วแต่มีการย้ายที่อยู่ทะเบียนบ้านและผู้ที่ขณะนี้มีอายุ 59 ปีต้องไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในปีงบประมาณ 2564 ด้วยเช่นกันโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 เป็นต้นไปสำหรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับเงินจำนวนต่างๆตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดได้แก่อายุ 60-69 ปีจะได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70-79 ปีจะได้รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ปีถึง 89 ปีจะได้รับเดือนละ 80 บาท ขออภัยครับ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ 1,000 บาทครับ ซึ่งทางภาครัฐจะดำเนินการโอนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนในวันทำการซึ่งหากวันที่ 10 ของเดือนไหนตรงกับวันหยุดก็จะโอนเงินให้ก่อนวันที่ 10 ในวันทำการแล้วใครที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุบ้างมาเช็คไปพร้อมๆกันถ้าคุณหรือคนในครอบครัวมีคุณสมบัติดังนี้ก็เตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านฉบับจริงสมุดบัญชีธนาคารพร้อมสำเนาให้พร้อมไว้เลย 1. สัญชาติไทย 2. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปโดยเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2504 ถ้าบัตรประชาชนระบุเฉพาะปีเกิดให้ถือวันเกิดวันที่ 1 มกราคมของปีนั้น 3. มีภูมิลำเนามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้านที่ระบุไว้ 4. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานการณ์สถานสงเคราะห์ของภาครัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ประจำ 5. หากเคยลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว แต่มีการย้ายทะเบียนบ้าน ต้องลงทะเบียนตามทะเบียนบ้านใหม่ เมื่อคุณมีคุณสมบัติครบตามที่กำหนดและเตรียมเอกสารไว้พร้อมแล้ว เดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ ก็สามารถไปติดต่อด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจให้ญาติไปดำเนินการลงทะเบียนแทนได้ที่เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล อบต.สำนักงานเขตในพื้นที่ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับ